ดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสติกเกอร์นะครับ อันที่ผมอยากได้ก็คืออันนี้ครับ
โอเคครับ อะไรครับผม
ทั้งหมดเลย
เหรอโอเคเอาเปิดกล่องดูสิ ผมได้อะไรครับ
ห้ามแอบดูนะ
ไม่มีใครแอบดูหรอก ผมได้อะไรครับผม
เฮ้ย
สติกเกอร์อะไรครับผม เป็นรูปแบบไหน
รู้
ได้แบบไหนครับผม
ไม่รู้อ่ะ อันนี้มันมาได้ไงอ่ะ
เหรอ
ไม่มี อันนี้ไม่มีลูกกล่องแล้วอันนี้มาได้ไง
เหรออ๋อ
วิอันนี้ว่าไม่อยากเอาทิ้ง
ไหนนี่มันคืออะไรสติกเกอร์อะไร อ๋อ นี่เป็น
อันนี้มันไม่มี มันเป็น secret แน่นอน
ไหน secret
ใช่แต่มันไม่เขียน secret นะ
อ๋อนี่ นี่อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะครับนี่25นู่นนะครับ
โหตรงนี้ โอ้โหแล้วไอ้
อะไรครับนะเอามาดูสิ
มันเป็นลายไอติมว่ะ
อ๋อ เป็นลายแบบนี้ อ๋อเป็น
แป๊บนึงมันมีไหมอ่ะ
เหมือนสติกเกอร์เลยอ่ะ
มีไหมอ่ะ
มาดู อ๋อ
งง
สรุปว่าได้ไหมนี่ สรุปว่าได้ไหม
ได้นะ
ได้แบบไหนอ่ะ
แป๊บนึง
ได้แบบไม่ถูกใจสติกเกอร์
ได้แบบถูกใจอันเนี้ย
สติกเกอร์ซื้อมาทำไมตั้งแพงอยู่นะเนี่ย25 บาท
เอาก็เพื่อนอ่ะ
25
ก็อยากซื้อมา
อยากซื้อมา ตลอดรีวิวตลอดแล้วก็ซื้อไม่ได้สักทีไม่มีประโยชน์เลยก็อยากซื้อสติกเกอร์ อะไรเนี่ย
ป๊าป๊าเอาโกรธป๊าป๊า
สติกเกอร์อะไรครับท่านผู้ชม นี่ซื้อรูป
มันเป็นสติกเกอร์รูปตัวการ์ตูน
อ๋อรูปตัวการ์ตูน
แต่อะไร
กินอะไรนะเต็มปากเต็มเลยนะมารีวิวซื้อมาแต่รีวิว ตลอด
เอา
สรุปว่าเล่นยังไงนะลองเล่นป๊าป๊าดูสิ
โอ้มันให้ติด
ติดตรงไหนอะลูก
ตามรถ
ติดตามรถเนี่ยโอ้โห
ใช่เนี่ยป๊าป๊าให้ดู
ไหนนะ
เห็นป๊าป๊าลองจับดูมัน
อ๋อมันมีอ๋อมันมีกาวแบบนี้เอาไปติด
ติดไหม มันเป็นสติกเกอร์
มันเป็นสติกเกอร์อ๋อสติกเกอร์
มันไม่ มาเดี๋ยวให้ติด
ติดดูสิไหนติดไหนติดดูสิ
เห็นไหมมัน เห็นไหม
ไหนติดดูสิ
ติด เดี๋ยวแป๊บนึง ผู้หญิงไม่ได้ด้วย
เอากรรไกรไปตัดเอา
ไม่อ่ะอมจบคลิปก่อนก็แล้วกันบ๊ายบา
โอเคบ๊ายบาย
ย